กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวเมื่อสุขุสุขคน มื้อนี้ก็มาพอกับสองสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล เนาะพี่น้อง ติ๊กสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเห็ดปวก ไปเก็บเห็ดปวกกันพี่น้อง ฝนตกลิ้นหลายๆนี่เห็ดปวกโพ่นออก นี่ติ๊กกำลังย่างลงมาพี่น้อง ย่างลงไปตามป่า เอามาได้ละกะ เอามาปิ้งนะพี่น้องเนาะ เอามาปิ้งแล้วก็ตำแจ่ว แซ่บพี่น้อง บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้อง ปลาที่มันสิออกก็มีเด้พี่น้อง ว่ามื้อนี้สิสิ ก็เห็นเขาได้นำเลยนะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็สติ๊กสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันสิได้บ่สิหมานบ่เห็ดปวกพี่น้อง ได้บ่หลายก็ได้จักสามดอกก็ยังดีนะพี่น้อง ดีพี่น้อง โพนที่สติ๊กสิพา ท่านผู้ชมเขาไปเบิ่งเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ โพนนี่พี่น้องไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสิมีบ่ในโพนตัวนี้เห็ดปวกนะพี่น้อง แล้วสันใดเราเอามือตำ ไปไปเบิ่งเลยพี่น้อง ผลลิ้นหลายมืออะไรพี่น้อง มันต้องออกแหละ เห็นเขาเก็บแกง แต่สติ๊กก็ยังบ่ได้ไปหาเทื่อ จะบ่ออกตอนนี้ก็สิประมาณเจ็ดแปดมื้อพู้นล่ะ <coughs> เห็ดปวกอันนี้แซ่บเด้พี่น้อง หกแท้ที่สิเข้าไปก็ได้ หกอีหลีเด้พี่น้อง อันนี้เป็นสวนเขาเจ้าเนาะ ถ้าบ่เห็นอยู่ในนี้ก็ สิพาไปเบิ่ง มันใหม่พี่น้อง เบิ่งตามโพน ฝนก็ตกตกพี่น้องเอ้ย เจนมันหูมันตาบ่ขึ้น ต้องบ่อยากไปทางใดเลย ก็ได้ โพดโพอีหลี ทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อ ทั้งพังไทยพังลาว ขอโทษที่สติบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเติบพี่น้อง บ่สบายพี่น้องฝนลิ้นหลาย มื้อนี้ก็สิพื้นๆขึ้นมาแหน่นิดนึง ฝนลิ้นไอ้นี่ได้พี่น้อง นี่พี่น้องโพนแบบนี้ค่ะ มันน่าสิออกนะพี่น้อง เห็นเขาแกล้งกันแล้วได ที่ได้บ่หลายก็ได้จัก อ่า สองสามดอกเอาพี่น้อง มาเด้อ กินเห็ดปวกก็บ่ได้ กินข้าวก็บ่อยากแซ่บดอกพี่น้อง แสบหูคอ กินจังก็ลำบาก อันนี้ผลก็มาอีกเลยนะพี่น้องปอแปะปอแปะอีกเลยนี่ อืมน่าเบื่ออีหลีฝนพี่น้อง ก็พอได้แล้วตกยังไง ฮันเด้ฮันเด้เอ้ยบ่แม่นบ่วะพี่น้อง แม่นบ่วะ ฝากเขาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยบ่แดงก็มีพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ แม่นบ่วะพี่น้อง หันนะพี่น้อง แม่นบ่วะ เบิ่ง เออ เออ บ่แม่นพี่น้อง มันเอาใส่วะ ผ้าเหลื่อมบ่วะ เออ เออมาแดงไฟ อยากกินข้าว มานอยู่บ่เนาะเห็ดปวกนี่ สิได้กินน้ำหมู่อยู่บ่ ฮะ เออเออเฮ็ด เห็นบ่ เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดปวกบ่พี่ดอกเออ มันบ่แม่นนะพี่น้อง จักว่าเฮ็ดมีอิสัง พาพี่น้องออกล่าเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ ก็ยังบ่ทันได้พี่ดอกอยู่เดะ โพนนี่พี่น้อง โพนตัวนั้นล่ะ มันมักออก อื้อน้ำหลายจังเลย ตัวนี้บ่ทันได้กินแกงเห็ดปวกจักเทื่อเดะพี่น้อง อันนี้จ้ะพี่น้อง อืม มันแม่นเห็ดปวกดอกพี่น้อง อันนี้มันเห็ดอิสัง เห็ดเบื่อ อยู่ไสล่ะ พอซื้อหน่อยมันเอามันเอาไปไสวะ พาพี่น้องมาล่าเห็ดปวกจ้ามื้อนี้ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง จักเฮ็ดอิสัง แม่นเฮ็ดกินนะ หมูแดงไฟหมูแดงก็เจ็บพี่น้อง ไปเบิ่งโพนนั่นบ่เห็นก็คือกลับล่ะ แสดงว่าโชคบ่เข้าข้าง มาพี่น้อง เห็นไหมป่าเนาะ เดินขึ้นมา พาพี่น้องเลาะเห็ด เลาะเห็ดปวกมาตำป่นนำกันจ้า บ่ได้พอดอกเลย แม่สิเลยมันเอาอยู่ไสวะมา พี่ติ๊กนี่ว่าเรื่องหากินนี่ยอมเด้พี่น้องยอมอีหลี ยอมแพ้เขา จะไปซื้อเอาในตลาดอะเออ พอได้กินนำหมู่อยู่ เขาพี่น้องเขา ที่ทำมาได้มาแต่บ่ได้มาเลาะ โพนนี่กะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งโพนนี่เนาะ เบิ่งนี่ก็มีโอ้ย ป๊าด น่าสิออกนะพี่น้อง เข้ากันเยอะนี่ ปกติมันอยู่ตามพุ่มนี่แหละพี่น้อง ก็ได้ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย สิบ่มานเลยแหละมื้อนี้ เห็นเห็ดปวกเห็ดป่าพี่น้อง เห็นเห็ดป่า ต้องออกนั่นนี่เลย เรือมันแดดนะมันก็สิออกบ่วะ ต้องมาออกแบบนี้เลยพี่น้อง เห็น ได้หลายๆก้อยมันแซ่บเด้พี่น้อง ว้ายพี่น้องมื้อนี้บ่หมานแล้ว ยอมอีหลีพี่น้อง หกบ่หกจิติกกับบุกเข้ามา ความอยากกิน แต่จริงมันต้องออกแบบนี้พี่น้อง หมูไปเอาอยู่ไส แสดงว่ายังบ่ออกพี่น้อง บ่มานพี่น้องเอ้ย กลับแล้วพี่น้องบ่มานมื้อนี้กะ เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กะสติกะขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะบ๊ายบายสบายดีเด้อทุกคน